มีซิงเกิลสามไหมคะอันนี้ซิงเกิลที่สองแล้วมีซิงเกิลสาม
อันที่สองเหรอ
ยังยังเลย
ยัง
คิดอยู่ว่าให้ใครทำดี
โอเค
โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
ห้าสี่สามสองอ่ะเป็นไงบ้างคะซิงเกิลใหม่ล่าสุด
ครับผม เธออยู่ในเพลงที่ฉันฟังครับ ก็ได้พี่แพทวงเคลียร์มาทำให้ครับ ก็เพลงเกี่ยวกับ จะเล่าว่า เวลาเราฟังเพลงบางทีเราชอบนึกถึงคนหรือนึกถึงสถานที่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วเราก็เอ่อเราก็เป็นเหมือนกันคือเราจะใช้เพลงกับหลาย ๆ อย่าง สมมุติว่าตอนเด็ก ๆ เคยฟังเพลงนี้ แล้วเราได้กลับมาฟังอีกทีหนึ่งตอนโตแล้ว เราก็จะนึกถึงช่วงเวลานั้น หรือว่าคนคนนั้นที่เราเคยเคยแบบมีช่วงชีวิตอยู่กับเขาอะไรเงี้ยครับ ผมก็เลยรู้สึกว่าเพลงเนี้ยเพราะมากๆ ซึ่งพี่แพทมีเพลงนี้ไว้อยู่แล้ว แล้วเขารู้สึกว่าเอ่อผู้ชายร้องจะเหมาะกว่า
อืม อืม
เขาก็เลยไม่เอาเพลงนี้ออกมาทำสักทีแล้ว
เขาเก็บเขาเก็บเอาไว้ในกลุ่มเขาอย่างเงี้ยเหรอ
เก็บไว้ในกลุ่มเขา แล้วพอแบบเราไปคุยกับพี่แพทแล้วพี่แพทก็ส่งมาประมาณสองสามเพลงให้เราเลือก แล้วพอมันเป็นเพลงนี้เราก็รู้สึกว่า เออมันมันมันเพราะจังเลยแล้วมันน่าเล่าจังเลย ด้วยเนื้อหาแล้วก็ด้วยด้วยเมโลดี้ของเพลงด้วยครับ
อืม
มันตรงกับเราไงคะ
หืม <laughs> มันตรงกับผมตรงที่ว่าคือผมมันเป็นคนใช้เพลงกับหลายๆอย่างในชีวิตอย่างที่ผมบอกแหละ ไม่ว่าจะเป็นแบบสมมติเล่นละคร ผมก็จะมีเพลงเพลงหนึ่งเป็นของเรื่องเรื่องหนึ่งอะไรเงี้ยเป็นของ character character หนึ่งที่เราจะแบบเปิดฟังตลอดเวลาเวลาเราไปกอง
เออ
มันเป็นอะไรให้เราแบบ remind ถึงว่า เอ้ย เรากำลังเป็นตัวตัวนี้อยู่นะอะไรเงี้ยครับ แล้วก็หลาย ๆ คนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตหรือว่าหลาย ๆ คนที่ที่ที่เราเคยเจอตอนก่อนหน้านี้
อืม
เราอาจจะเคยฟังเพลงนี้ในช่วงที่เราเจอเขา
อ่
อืม
อาจจะเคยส่งเพลงนี้ให้ใคร
า อ่า
อืม
มันก็ relate กับเราไปหมดเลยในในเพลงเพลงกับชีวิตเราอะครับมันเชื่อมกันอยู่ตลอด
อืม
ซึ่งก็รู้สึกว่า เออมันผมเข้าใจสิ่งนี้แล้วก็น่าจะเล่ามันได้ดีครับอืม
อืม
ทำไมถึงเลือกแพทมาร่วมงานด้วยนะ
ชอบอยู่แล้วครับ แล้วก็คือผมอาจจะจะจะเลือกคนจากที่เราอะ
ชื่นชอบ
มองเขาว่าเป็นศิลปินเป็นไอดอลเราสมัยที่เราแบบเล่นดนตรีตอนเด็กๆเงี้ยครับ
อืม
ก็จะเป็นยุคแบบเนี่ยยุคพี่แพทนี่แหละยุคยุควงแบบร็อกเยอะๆอะซึ่งเวลาเราได้ทำงานกับเขาอะเราก็รู้สึกแบบเหมือน fulfill เราประมาณนึงว่าแบบเออมันมันดีใจเนอะที่แบบวันหนึ่งเราเคยฟังเขาเพลงเขาเป็นเด็ก แล้วเราโตมาเราพอมีโอกาสได้ทำงานกับเขา แล้วก็เขามาทำเพลงให้เราอะไรเงี้ยครับอืม
อืมตามจีบเขายากมากกว่าจะได้
ไม่ยาก
เพราะคิวเขาแน่นนะ
เออ
คิวเขาแน่นแต่ว่าเขามีคิวให้
เออเขามีใจให้เราแหละเนาะ
<laughs> เขามี
เออเขาอยากทำเพลงให้เราไง
<laughs> ใช่แต่ว่าพี่แพทเต็มที่มากเพราะว่าเท่าที่รู้มาคือพี่แพทก็ไม่ได้ทำเพลงให้ใคร
ง่าย
อืม
เยอะเท่าไหร่อะครับอืม
อืม
แล้วก็พี่แพทก็ยินดีมาทำให้เรา แล้วก็แบบเหมือน ใส่ใจกับกับกับเพลงนี้มากๆ แล้วก็ใส่ใจกับการโปรดิวเซอร์กับการเป็นโปรดิวเซอร์ของตัวเองมาก
เออเห็นเห็นพี่แพทบอกว่าเขาแบบแอบไปศึกษาเบื้องหลังเราว่าจริงๆเราไม่ได้เป็นแค่นักแสดงเราเป็นศิลปินด้วย
อืม
ใช่พี่แพทก็ไปดูตาม
เออ
ไอ จี ไปถามคนไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็ได้รู้มาว่าเราเป็นเอ่อ
เออ นักดนตรีเล่นดนตรี
ชายเล่นดนตรีมาก่อนตอนเด็กๆใช่ครับ
อืม
อืม
เขาก็เลยแบบ ทำง่ายละพอเขาแบบรู้สึกว่าเออเราจริงๆแล้วเราอินกับเรื่องเพลงเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยรู้สึกว่าเออมันง่ายจูนกันง่าย
อืมเขาก็เลย คือเขาจะห่วงแค่เรื่องเอ่อวิธีการวิธีการถ่ายทอดผ่านผ่านเสียงร้อง เพราะว่าเราไม่ได้ถนัดทางนั้นแบบชัดเจนอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าในเรื่องแบบความเข้าใจเนื้อเพลงการตีความเนื้อเพลงอะไรเงี้ยเขาก็
อ่า
ไม่เขาไม่ได้
เขาก็ไว้ใจเราเพราะว่าเขาก็เห็นเราเป็นนักแสดงเขาก็บอกว่าเออทำได้อยู่แล้วแต่ว่าเรื่องแบบ
อืม
เอ่อเทคนิคการร้องหรือว่าเรื่อง dynamic ของเพลงก็คือเป็นสิ่งที่เขาต้องสอนเรา แล้วเราก็แบบเออเขาก็สอนเราแล้วก็ผมก็ได้อะไรเยอะมากๆครับจากพี่แพท
เขาสอนอะไรยังไงบ้าง
เขาสอนเรายังไงบ้างเหรอ ก็บางทีบางท่อนเราไม่รู้ว่าเราต้องใช้เสียงยังไง หรือว่าเราไม่รู้ว่าบางท่อนควรจะเป็น dynamic แบบ soft ลงแล้วค่อยขึ้นอะไรอย่างเงี้ย บางทีเราไม่มีประสบการณ์เรื่องนั้นเราก็จะไม่รู้ แต่ว่าพี่แพทก็คือบอกหมดเลยทั้งเพลงเลยอะบอกว่าตรงนี้ควรจะเป็นยังไง ตรงนั้นควรจะเป็นยังไง แล้วก็ ลองให้เราลองดูว่าเราชอบไหม ถ้าเราชอบก็ซื้อ ถ้าเรามีอะไรเสนอก็ก็เสนอได้อะไรเงี้ยครับ เหมือนทำงานร่วมกันด้วยครับ
อืม
ซ้อมอยู่นานไหมคะ
ซ้อมร้องเพลงอะครับ นานเลือกคีย์อยู่นานมากครับ เลือกอยู่สามคีย์ก็คือต้องร้องสามคีย์ส่งให้พี่แพทดู
เออ
ให้พี่แพทฟัง
เออ
แล้วพี่แพทก็จะเลือกคีย์มาตัดคีย์หนึ่งเหลือสองคีย์แล้วค่อยไปร้องสดให้พี่แพทฟังอีกทีหนึ่งทำเป็น demo
อะไรที่ยากที่สุดในเพลงนี้สำหรับเรา
อะไรที่ยากที่สุดเหรอครับ ผมว่าวิธีการ วิธีการร้องนั่นแหละครับ เพราะว่าพี่แพทเลือกคีย์สูงสุดเลย <laughs> ก็เลยยาก
เพราะเขา
แล้วเจ็ดเจ็ดเคยร้องคีย์นี้ไหมอ่ะ
เออ
คีย์นี้ไม่ค่อยครับ จะต่ำกว่านี้นะ ปกติแล้วอ่ะ อันนี้คือเหมือนเหมือนสูงแต่แรกเลยครับ
เราได้มีโต้เถียงไหมคะเออพี่แพทครับขอขอเบาลงมานิดนึงขอคีย์ต่ำลงมาหน่อยอะไรแบบเนี้ย
ใช่ เอ่อมีตอนแรกๆครับ ใช่ แต่ว่าเราก็เราก็เชื่อใจพี่แพทไง แล้วก็เอ่อ แบบพอฟัง demo ออกมาที่มันเป็นสองคีย์จริงๆอ่ะมันก็มันก็มันก็ตรงตามที่พี่แพทบอกว่า เออแบบนี้มัน มันเข้าถึงคนฟังได้มากกว่าด้วยคีย์ที่มันสูงกว่าอะไรเงี้ยครับ ซึ่งผมมันไม่มีความรู้เรื่องนี้เลย
เออ
พอพี่แพทบอกก็
เราเชื่อเขา
แล้วเราฟังแล้วก็เออ
เออ
มันก็จริงอะไรเงี้ย
เออ
การทำงานร่วมกับเขาเป็นยังไงบ้าง
สนุกมากครับ แล้วก็รู้สึกได้เลยว่าทำไมวงเคลียร์ถึงยืนระยะแบบนานขนาดเนี้ย เพราะว่าเขาใส่ใจกับ
เขาไม่นั่งเลย
ทุกรายละเอียดอะไรนะ
เขาไม่ดัง
เขาไม่นั่ง
เขาไม่ดัง
เขาไม่นั่งร้องเพลง อะไรครับ
ไปเรื่อยละ
ไม่
อ่ะพูดต่อ
ใช่เพราะว่าเขาเขาใส่ใจกับเพลงของเขาทุก ๆ เพลง
เออ
แล้วก็ อะไรที่เป็นลายเซ็นเขาอะไรที่ ที่ที่ฟังแล้วรู้ว่าเป็นเขาอ่ะ
อืม
มันก็ชัดมากๆ ซึ่งเพลงนี้ก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน คือถ้าบอกว่าเออวงเคลียร์แต่งพี่แพทแต่งก็คนก็เออเหมือนวงเคลียร์นะอะไรเงี้ยครับ
เออไอ้จริงๆเราเขินไหมทำงานร่วมกับไอดอลของเรา
ตื่นเต้น
อืม
ก็เขินแรกๆก็แบบไม่กล้าร้องให้ฟังอะไรเงี้ยเออ
<laughs> ทำไมมันเป็นทำไม
เพราะเขาเขาเสียงดีไง
เออ
เราแบบเราเสียงไม่ดีเท่าเขา
ต่อหน้าศิลปินตัวจริงอะไร
เออ
ใช่
พอ demo เป็นเสียงเขาปะ
เออ พอนี้ว่าเป็นเสียงเขา
โอ้โห
แล้วก็รู้สึกว่า
เออ
เออหรือแบบนี้มันก็พอแล้วอะ
<laughs> เออ
<laughs> เออหรือว่าเป็นเสียงพี่ดีอะอะไรเงี้ย
เออแอบถามว่าเราว่าเราจะต้องไปร้องสดตามงานหรืออะไรเงี้ยแอบกังวลไหมด้วยความที่คีย์มันสูงกว่าปกติที่เราเคยร้องด้วยเออ
ก็ต้องฝึกแหละครับคือมันจะได้ มันคือตอนนี้มันยังหมายถึงว่าด้วยความที่เราไม่ได้แบบร้องเพลงเป็นอาชีพอะมันไม่ stable ไงครับบางทีเราแบบ มาร้องวันที่เราแบบร้องเช้าหน่อยอะไรเงี้ยก็จะ
เสียงไม่มา
เออเสียงยังไม่มาอะไรเงี้ยมันก็ต้องมีก็ต้องไปเรียนร้องเพลงครับแล้วก็มีเทคนิคการแบบเออเหมือน
เออ
warm เหมือนเหมือนทำยังไงก็ได้ให้แบบณ ปัจจุบันขณะที่เป็นอยู่ในสภาพเสียงแบบเนี้ย จะร้องให้ออกมาแบบไหนให้ดีที่สุดอะไรเงี้ยครับ
อืมต้องไปเรียนเพิ่มเติมนะกับการร้องเพลง
ใช่เรียนอยู่ก็จริงๆก็เรียนพอได้เพลงมาก็ไปเริ่มเรียนเลยก็เรียนแบบ โหหลายครั้งอยู่ครับสิบกว่าครั้งอยู่
อืมอ่ะเป็นไงกับการที่แบบว่ามาเป็นนักร้องคำว่าเป็นนักร้อง
ดีใจนะ ก็เราก็อยากเล่นดนตรีอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับเราก็รู้สึกจริงๆอะอยากเล่นดนตรีเฉยๆแต่กลัวกลัวคนไม่ฟัง
ไม่ต้องร้อง
อ๋อก็เลยต้องร้องด้วย
เออ ก็ก็ คือถ้าร้องมันก็เป็นลายเซ็นที่มันชัดกว่าอะไรเงี้ยว่าแบบไอ้อย่างเราก็เป็นเสียงเราแต่ว่าดนตรีก็ไม่ทิ้งครับจริงๆเพลงนี้ก็ตีกลองเองอยู่ในเพลงครับผมพี่แพทก็ถามว่าเออตีกลองอยู่แล้วตีเองเลยไหมก็ก็ก็ไม่ปฏิเสธก็ตีเองเลย
อืม
ก็รู้สึกว่ามันก็เป็นเหมือน digital footprint ของเราอะว่าแบบเออเรามีเพลงเพลงนี้อยู่นะแล้วก็มันจะเป็นเพลงของเราอยู่กับเราไปตลอดอะไรเงี้ยครับ
จองตำแหน่งมือกลองเพลงตัวเองตลอดไป
ถูกต้องห้ามคนอื่นตีเด็ดขาดอืม
เออ
เอาแล้วถ้าไป
เวลา
ฮะ
ออกออกเออออกงานก็ตีกลองเองร้องเองเงี้ยเหรอ
ไปโชว์ล่ะ
ไม่ได้สิ
ไม่ได้
อ๋อกะว่าตัวหารน้อยไง
<laughs> ลำบากไปหน่อย
เออเออ
ครับ
อะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากเป็นนักร้องท่านหนึ่งขึ้นมา
อืม ด้วยความที่เราอะผูกพันกับดนตรีครับแล้วก็ถ้ามันจะมีช่วงที่แบบเรารู้สึกว่าเรามีเวลาว่างพอที่จะทำอย่างอื่นนอกจากงานแสดงอะ เราก็คงจะเลือกสิ่งนี้เป็นอันดับต้นๆแหละเพราะว่าเราทำแล้วเราไม่รู้สึกเหนื่อยไม่รู้สึกว่ามันเป็นมันเป็นงานอะรู้สึกว่ามันเป็นเหมือน อะไรที่เหมือนเติมเต็มความฝันเราตอนเด็กๆอะไรเงี้ยครับ
อืม
วางแผนไว้จะระยะยาวไหมกับการเป็นนักร้องอะ
เออ ใช่
วางนะก็ว่าจะทำเรื่อยๆจนมันสามารถรวบรวมได้เป็นเรื่องราว
เออ
ใช่ครับแต่ว่า
เราก็ยังเราก็ต่อยอดเออ
วาง pattern ไว้ไหมว่าจะออกมันซิงเกิลกี่เดือนกี่เดือนละเดือนละ
ก็กะว่าจะมาประมาณแบบหกเจ็ดเดือนทีหนึ่งฮะหรือห้าหกเดือนทีหนึ่งประมาณนั้นครับใช่
เป็นเพลง
อัลบั้มหนึ่งจะมีกี่เพลงจริง
เพราะว่า อะไรนะครับ
ถ้าเตรียมเป็นอัลบั้มเนี่ยกะว่าอัลบั้มหนึ่งจะมีกี่เพลง
เดี๋ยวนี้เขามีกันกี่เพลงกัน
สิบสองสิบถึง
สิบ
โอ้เยอะไปสิบสองอ่ะ
สิบหก
มันจะมีแบบ
ห้าหก
มันเป็นมินิ
ครึ่งหนึ่ง
กว่ารวมได้แก่พอดี
ไง
มินิอัลบั้มหกเพลงอะไรเงี้ยเออ
เออมินิอัลบั้ม
เอออาจจะห้าหกเพลง
โหกี่ปีเนี่ย
น่าจะได้อยู่
เออสาม
ตอนนี้คุณมีสองแล้ว
สามปี
สอง
ตอนนี้สองแล้วใช่
เออ
ปีละเพลง
เออจะต้องแบบบางคนก็อ่าตอนนี้แบบอย่างแบบบางคนเขาเป็นศิลปเอ้ยเป็นนักแสดงใช่ไหมร้องเพลงด้วยมีงานจ้างร้องเพลง
ครับ อืม
เออ
ด้วยเธอเตรียมต่อยอดงั้นเลยไหม
ใช่ ก็เตรียมต่อยอดอย่างนั้นครับก็เลยต้องเอ่อพยายามฝืนตัวเองทำเพลงมีความสุขบ้างอะไรเงี้ยครับใช่เพืราะว่าส่วนนั้นอาจจะเป็นส่วนที่ยากมากเพราะว่าผมจะไม่คิดไม่ออกเลยว่าถ้าเราเป็นเพลงแบบเร็วหน่อยเป็นเพลงแบบ
เออ อ ม
happy หน่อยเราจะเออเราจะร้องยังไงอะไรเงี้ย
จะลองยังไง อ๋อ
เพราะผมไม่ถนัดเลยเพราะว่าผมเป็นคนชอบฟังเพลง ช้าแล้วก็เพลงเศร้าแล้วก็ไม่ค่อยแบบเสพเพลงเร็วเท่าไหร่เออใช่
ตายละ
อืม
อืม
เป็นตัวเองเนาะ
ใช่ถ้าเป็นตัวเองนะแต่ว่าถ้าหมายถึงหมายถึงว่า
เวลาไปโชว์มันจะต้อง
เออ เออคนคงไม่ทนฟังเพลงเศร้าไปเรื่อยๆ
ต้อง entertain
งั้นซิงเกิลสามต้องมาเพลงเร็วแล้วเพลงสนุกต้องมา
<laughs> ใช่ใช่ใช่ยังไงก็ต้องเป็นอย่างนั้นครับอืม
ต้องเต้นด้วยไหมคะ
โอ้ย
เต้นเนี่ยละยากมากนะพี่สำหรับผมอ่ะก็ไม่รู้เหมือนกันก็ต้องดูว่าได้ใครมา produce ครับผม
อืม
เล็งหรือยังคะเล็งไว้หรือยัง
เล็งๆไว้คนสองคนสามคนใช่แต่ไม่รู้ว่าเขาจะว่างพอไหมอะไรเงี้ยครับอืม
เออ
สองคนสองคน
อ่ะ
<laughs> หืมอะไรอ่ะ พอเราจะถาม
อ่ะถามถึงชื่อเพลง
ครับ
หลายคนมันติดใจว่ามันเกี่ยวกับอะไรยังไงหรือเปล่า
เล่าไปแล้วไง
เธออยู่ในเพลง
ไม่ใช่เออมันถึงว่าหมายถึง
เกี่ยวไหม
คน เออ
เออ
จริงๆมันก็เกี่ยวแหละถ้าพูดตรงๆนะแต่ว่าเราก็ไม่ได้เจาะจงว่ามันคือใครเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็เกี่ยวกับหลายคนมันก็ไม่ใช่แค่ว่า
เออ
เรื่องของความรักด้วยครับมันก็เกี่ยวกับเรื่องบางคนที่ผ่านเข้ามาในชีวิต
อืม
บางทีอาจจะเป็นแบบเอ่อคนที่เราคิดถึงบางทีอาจจะเป็นคนที่แบบ ไปจากเราแล้วหรือว่าอะไรก็ตามอะไรเงี้ยผมไม่อยากให้ไปนั่งแบบเจาะจงว่าเฮ้ยเราร้องเพลงนี้ให้เขาแน่เลยอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆแล้ว มันเป็นผมว่ามันเป็นทุกคนแหละเวลาเราฟังเพลงแล้วมันนึกถึงอ่ะ
อืม
มันก็ยังเหลือความความรู้สึกอะไรบางอย่างกับ
ผูกพัน
คนคนนั้นอยู่หรือว่าสถานที่นั้นเวลาช่วงนั้นอยู่แต่แค่ว่า
อ่า
เออมันมันมันได้ผ่านไปแล้วมันแต่มันยังอยู่ในแค่เพลงอย่างเดียวแต่ว่าคนอ่ะอาจจะไม่อยู่แล้วอะไรเงี้ย
อืมจริงรู้สึกไงถ้าเกิดคนจะตีความว่า
เราให้เขา
ก็ได้ครับ
เพราะอย่างเพราะอย่างในคอมเมนต์ในเพลงอะไรเงี้ยคนก็ค่อนข้างตีไปทางนู้นกันหมดเหมือนกันหลายคน
ก็ได้ อืม มันอาจจะเป็นช่วงระยะเวลาที่มันใกล้ๆเคียงกันมั้งครับอืมก็ก็เข้าใจได้แต่ว่าก็
อืม
อืม
ส่วนตัวผมที่เป็นคนร้องแล้วก็ถ่ายทอดอ่ะ
อ่าฮะ
เรา เราไม่ได้ตั้งใจ เอ่อถ่ายทอดถึงช่วงเวลาแค่ช่วงเวลาที่เราผ่านมา
อ่า
โดยรวม
แค่แค่ใกล้ๆแต่เราหมายถึงทั้งชีวิตของเราอะครับอืม
อ่า อืม คือมันไม่ได้แบบเจาะจงว่าต้องเป็นใครต้องเป็น meaning ไหนอะไรเงี้ยคือรวมๆแล้วก็คือแล้วแต่ว่าคุณจะตีความเลยใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ ใช่ใช่
อ่า ซึ่งในเพลงอ่ะมันจะแบบตอนท่อนท้ายมันจะเป็นแบบนางเอก เอ็ม วี บอกว่า move on ต่อได้แล้วนะอะไรเงี้ย
อืมอืม
ทุกวันนี้ move on ยังคะทุกวันนี้
ฮะ
<laughs> เออ
ก็ก็ก็แล้วครับผม
แล้วเนาะ
ใช่แต่หมายถึงว่าไม่ได้ไม่ได้ไปมีใครนะแต่แค่ว่าเราก็แบบเออชีวิตเราก็แบบเออไปโฟกัสกับงานไปโฟกัสกับ
เออ หมายถึงว่าชีวิตเรา go on ไป
หลายๆอย่างที่เราสามารถ ตั้งใจโฟกัสได้อะไรเงี้ยครับไม่ได้แบบเออยังยังยังรู้สึกแย่มากๆอยู่ยังแบบไม่ไม่ไปไหนอะไรเงี้ยครับ
อืม
แต่เวลาที่เรากลับมาร้องเพลงนี้มันกลับมาวนไหมเหมือน move on ไป
ความรู้ความรู้สึกมันกลับมาวนนะ
move go เออมันกลับมาวนอีกไหมอะ
อืม
ก็มีบ้างครับแต่ว่ามันก็เป็นเหมือนช่วงชีวิตช่วงหนึ่งที่เราเพิ่งผ่านมันมาครับอืมมันก็ถ้าพูดตามตรงมันก็คือมันก็คงจะ
อืม
recall ง่ายที่สุดเพราะว่ามันเพิ่งผ่านมาแต่ว่าจริงๆแล้วเราจะเลือกใช้ช่วงไหนก็ได้ในชีวิตเราเพราะว่ามัน
อืม
อืม
ก็มีช่วงแบบนี้เต็มไปหมดเลยในชีวิตเราที่แบบ
เออ
<laughs> ที่
ที่มันเป็นแบบ
เออที่มันเป็นแบบเออ
เออ ไม่เคยจำ
บางทีแบบจู่ๆเปิดวิทยุฟังเพลงนี้แล้วก็เอ้ยอันนั้นอันนี้มหกนี่หว่าอะไรเงี้ย
เออ
โอ้โห
เออใช่
อืม
มุกไกลด้วยนะ
ขนาดนั้นเลย
หมูไก่
เออ
<laughs> นั่นนั้นเลย
มูฟไกลไปมหก
อืม
อืมแต่เรียกว่าก็เป็นเพลงที่แบบความหมายดีๆแล้วก็ลึกซึ้งมาก
ใช่ผมเชื่อว่าหลายๆคนจริงๆแล้วทุกคนน่าจะเป็นแหละเพราะว่าเพลงมันไม่ได้เป็นแค่เพลงเอาไว้ฟังแบบเพราะๆเฉยๆอ่ะผมว่าหลายๆคนเพลงบางเพลงมันมีความหมายกับเขา
อืม
ที่สามารถเชื่อมเขาไปถึงคนบางคนได้หรือว่า
อืม
ช่วงเวลาบางช่วงเวลาได้อะไรเงี้ยครับอืม
อืม
เพื่อนๆได้ฟังยังคะ
ฟังแล้วครับ
น่าจะได้ฟังแล้วว่าไงกันบ้างคะ
เขาชอบนะเขาบอกว่าเพลงนี้เพราะแล้วก็บอกว่าเออมัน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 ก็เศร้าใช่มันก็เศร้าแหละ
มีใครแอบแซวเราไหมว่าเฮ้ย เดี๋ยวแบบแซวว่าเอ้ยเอาชีวิตตัวเองมาหรือเปล่าอะไรมีไหม
ก็มีนะคือเนื้อเพลงมันก็คิดได้จริงๆครับแต่อย่างที่ผมบอกแหละมันก็มันก็เป็นมันก็เป็น
หลายทำนี่
ระยะเวลาใกล้เคียงกันอะไรเงี้ยอืมคนมันก็เลยเออน่าจะคิดว่าเอออาจจะเป็นอันนั้นหรือเปล่าแต่ว่าจริงๆแล้วมันคือแบบมันคือตัวผมทั้งหมดมากกว่า
ก็เลยไม่แปลกใจ
มีคนมามีคนมาแซวเยอะไหมคะ
มีพี่เนี่ยแหละ
เราก็เลยไม่แปลกใจใช่ไหมว่าเอ้ยคนมันจะคิดว่าเอ้ยเราร้องให้เขาแน่นอน
ไม่แปลกใจครับไม่แปลกใจครับ
อืม
น้อมรับ
น้อมรับ
อืม move on มีใครเข้ามายังคะ
ครับผม ไม่มีเลยครับใช่
ตอบไวเชียว
อ๋อ
เออ
<laughs> จริงๆ
ไม่คิดก่อนนะคะ
ไม่คิดก่อน
ฮะ
เออ
ไม่มีใช่ทำแต่งานถ่าย
เป็นเราได้ไหมเป็นเราได้ไหม
เป็นเราได้ไหม เป็นคุณ
move on เออเออใช่
เอ่
move on
อ ฮะ
นิ่งเลย นิ่งเลย
คำถามคืออะไรนะ
move move on คำถามคือ move on อยู่กับงานก่อนเนี่ย
ใช่ครับก็อยู่กับงานก่อนแล้วก็เออตั้งใจทำงานให้มันเต็มที่มันก็เป็นเหมือนช่วงช่วงหนึ่งที่แบบ
อืม
เราไม่ได้สัมผัสช่วงนี้ นานแล้วอะไรเงี้ยครับอืม
ที่ได้อยู่กับตัวเอง
ที่ได้อยู่กับตัวเองที่ได้ทำอะไรแบบเอ่อที่แบบ ตัวเองเป็นคนตัดสินใจเองคนเดียวจริงๆอะไรเงี้ย
อืมอ่ะถ้าเกิดถามว่าความโสดดียังไงคะ
อืม เออ
ความโสดดียังไงอะครับ ผมว่ามันก็ดีคนละแบบนะผมว่ามันก็โอเคบางทีเรา ทำอะไรโดยที่แบบ ไม่มีคน
อืม
ห่วงเราคือผมจะเป็นคนประเภทถ้ามีคนมาห่วงผมจะรู้สึกว่าเราเกรงใจและบางอย่างที่เราตัดสินใจหรือว่าบางอย่างที่เราอยากจะทำเราก็ไม่กล้าตัดสินใจอะไรเงี้ยครับซึ่งเพราะว่าเราเป็นห่วงความรู้สึกของอีกคนหนึ่งไงแต่ว่าบางอย่างก็
อืม
ถ้าเกิดเราอยู่คนเดียวอ่ะเราก็สามารถเลือกเองแล้วก็ถ้าเกิดมันผิดพลาดเราก็โทษใครไม่ได้เราก็โทษตัวเองอะไรเงี้ยครับ
เราให้ระยะเวลากับความโสดของเราอีกยาวไหม
ไม่ได้คิดเลยครับมันก็ผมว่ามันเป็นเรื่องของ ว่าเราจะเจอเมื่อไหร่แหละใช่แต่ไม่ได้ปิดอะไรอืม
อืมเหงาไหมคะโสด
ไม่เหงาครับ
เพื่อนเยอะ
เพื่อนเยอะใช่
เออเพราะว่าเธอ
อ่าอ่าเห็นล่าสุด
ทำงานถ่ายซีรีส์ครับ
อ่าล่าสุดไปเที่ยว
เออ มาดี
เออเอออันนั้นเหงา
เออเป็นยังไงอ่ะ
<laughs> เพราะเขาไปเป็นคู่เนอะ
หลายคนบอกว่าเป็นคู่หมดแล้วเธอ
เออ
อันนั้นแหละใช่มันเหงาตรงนั้นแหละ
โสดโสดจริงหรือเปล่าหลายคนสงสัยตรงนี้ไง
โสดจริงครับจากที่เห็นภาพแล้ว
ใครถ่ายให้
เออใช่ส่วนใหญ่จะเป็นมือถือถ่ายง่ายๆเพราะว่าเขาเออคงไม่เสียเวลามานั่งถ่ายให้เรา
เออ คนอื่นเขาคน เออ
แล้วทำไมเธอไปคนเดียวอ่ะ
ดูเศร้าอ่ะเออ
ก็ผมอยู่คนเดียวผมไป <laughs> ผมไม่มีใครผมก็ไปคนเดียวคืออันเนี้ยมันจองไว้นานแล้วครับเราก็ก็คือตั้งใจจะจะไปด้วยกันนั่นแหละแต่ว่าจริงๆแล้วเออพอมันเป็นอย่างนี้ก็เราก็แบบเอองั้นไปกับเพื่อนก็ได้อะไรเงี้ยครับ
เออ เออ
ก็
อืม
อืมก็เลยไปกับเพื่อน
เสิร์ฟความฮอตเต็มที่
อะไรนะครับ
เสิร์ฟความฮอตเต็มที่ไป
ใช่ก็ผัดกันเสิร์ฟเละเทะไปหมดครับ
เออ เออ
แล้วคู่ไหนหวานกว่ากันหวานที่สุดที่เราไปอ่ะ
หวานที่สุดอะครับ
อืม
ก็ต้องเป็นเอ่อคุณเต๋อคุณใหม่แหละ
คุณดาวีเหรอ ออกคุณเติมคุณไม่
อ๋อ
ใช่คุณเต๋อคุณ
เอ
อืม
ใหม่ใช่เขาก็
อ
อ่ะจริงเออจริงรู้สึกไงบ้างอ่ะล่าสุดเขาลงคลิปวิดีโอเหมือนขอแต่งงานเลย
น่ารักครับ อ่าใช่ไหม
เรายัง
ที่เป็นโดรนกว้างๆอ่ะ
อ่ารู้สึกไงบ้าง
เรายังเข้าไปแซวอยู่เลย
เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราพลาดอะไรเปล่าเพราะว่าจริงๆผมกลับก่อน
เออ
เออผมกลับก่อนแล้วอันนั้นน่ะคือเขาถ่ายอีกวันหนึ่งหลังจากผมกลับแล้ว
เออ
เออ
คือเขาว่าอยู่กันอยู่กันกับมิวอยู่กันสามคนแล้วก็เออเราก็แบบ
เออ
เออหรือว่าเขาขอแต่งงานแล้วเราแบบไม่ได้อยู่ใน moment นั้นอะไรเงี้ยแต่ดูจบไปก็อ๋อไม่มี
เออ
เอาไม่ใช่
อะไร
จริงๆเราคิดไหมว่าเขาอาจจะขอแต่งงานกันเขาเราคิดไหมแอบคิดไหมคลิปนี้อะ
ผมเห็นข่าวว่าเอ่อถ้าพี่เต๋อขอแต่งงานใครจะพี่ก้าวจะเตะตัดขาเลย <laughs> ก็คิดว่าอาจจะยังอาจจะยัง
เออ
อืม
เราลุ้นคู่เขาไหม
ลุ้นนะเพราะว่าเขาจริงๆเขาเป็นคู่ที่น่ารักมากเลยครับพี่เต๋อแบบน่ารักมากใหม่ก็น่ารักมากเวลาอยู่ด้วยกันแล้วก็แบบเออเข้ากันมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
อืม
มีแอบถามไหมเมื่อไหร่ดี
ไม่รู้เลยอ่ะไม่กล้าถามอืมกลัวเขาไม่บอก
เห็นเขาแต่เห็นเขาแล้วมีความสุขเนาะ
ใช่จริงๆทุกคู่ที่ไปก็
เออ
happy แหละอย่างคู่ลี่คู่ชินก็จะเป็นอีกสไตล์หนึ่งก็จะเป็นสไตล์แบบเอ่อ
เออ
hardcore นิดนึง
อืมยัง
เออ
ใช่
ไง hardcore อีกอะได้ด่ากันตลอดเงี้ย
เออเขาจะเถียงกันตลอดแบบ
ตบตีนะ
แกล้งกันตลอดแซวกันตลอดอะไรเงี้ยครับก็น่ารักดี
เออ
จริงๆแก๊งเพื่อนที่ไปหวานกันทุกคนเราหมั่นไส้ไหม
เออ
เออ
พูดตรงๆก็หมั่นไส้อยู่นะ
หมั่นไส้ใครสุดคะ
<laughs> ผมจะหมั่นไส้ลี่มากกว่าเพราะว่าลี่ลี่จะเป็นสนิทไงแล้วพี่ชินก็สนิทแล้วบางทีเขาแบบ
อ๋อ
เขาก็ คือผมอ่ะ จะสนิทกับเขาสุดเพราะฉะนั้นอ่ะผมเวลานั่งเครื่องหรือว่าเวลากินข้าวหรือว่าไปนั่งไปนั่งคุยอะไรเงี้ยผมจะนั่งติดกับคู่นี้เสมอ ก็เออเราก็รู้สึกว่าเรามานั่งตรงนี้ทำไม
เออ
อยู่บ่อยๆ
เออ
เออแล้วเราก็รู้สึกว่าเออหรือเราควรไปนั่งไกลๆดีอะไร
มัน
คือ
เงี้ยครับ
จะหว่าเวไงเธอ
เขาหวานกันมาก
อะไรนะครับ
เออ
เขาหวานกันมาก
เขาหวานกันมากเขาเขาทำเป็นเออชีวิตประจำวันเลยครับเหมือนแบบชินกับแบบนั้นโดยที่แบบ
เออ เออ
ไม่เกรงใจเรา
ไม่ได้สนว่ามีใครอยู่ข้างๆอะไรเงี้ย
เออเลิศ
อืม
แล้วเราหว่าเวไหม
ว้าวไป
เราจะมีจังหวะแบบคือบ้านมันใหญ่ครับคือที่ไปเพราะว่าแบบใหม่แบบเออ ชวนไปอะไรเงี้ยก็คือได้เป็นแบบเออถ่ายรูปลงให้เขาแล้วเขาก็ให้ไปพักอะไรเงี้ยซึ่งเขาก็ให้ที่นอนดีมากแล้วก็บ้านใหญ่มาก
แต่อยู่แต่เรา
เออ
ใหญ่แบบตื่นมาตอนคืนหาห้องน้ำไม่เจอครับ
อยู่คนเดียว เออโอ้โห
ใช่แล้วผมอยู่คนเดียว
เออ
เออ
อืม
เรารู้สึกว่าเราไปผิดทริปไหมคะ
เอ่อรู้สึกว่าก็ก็ก็ โรงแรมสวยมากแล้วก็ทะเลสวยมากแต่ว่าก็
โอเค โอเค
ก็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 กว้างมากเหมือนกัน
ไม่ไปผิดเวลา
เออ
ไม่เหมือนกับว่าเราไปผิดเราไปผิดทริปไหมเขาไปทริปหวานๆกันแล้วเราไปโสดอย่างเงี้ย
ก็เพื่อนแต่ว่าเพื่อนๆไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่าเราเป็นตัว ตัวตัวแถมนะ
เออ
ใช่เพื่อนๆเขาก็เออทุกคนก็อยู่ด้วยกันไม่ได้แบบคู่นี้แย่ไปนั่นคู่นั้นแย่ไปนี่อะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ไปทำอะไรก็ไปด้วยกันหมด
take care เราอย่างดี
take care เราอย่างดีใช่ก็คำแรกที่ใหม่ลงมาถึงใหม่ก็ถามว่าแบบเออเหงาไหม
โอ้โห
เราตอบว่า
เหงา
โอเค
คือต้องรีบหาแฟนไหมได้อย่างเงี้ย
เออ
ไม่ต้องรีบผมไม่ได้ไปมาลดีฟบ่อยๆไง
เออ
มันไม่ได้มีช็อตแบบนี้บ่อยๆพี่อันนี้คือคือผมมาอยู่เนี่ยเราไม่รู้สึกเพราะเรามีเพื่อนมีอะไรไงแต่ตรงนู้นอ่ะคือมันก็ต้องยอมรับว่ามันมีบางจังหวะที่เราก็ต้องให้เวลาของคู่แต่ละคู่เขาไปแบบสวีทกันไปแบบใช้เวลาของคู่เขาอะไรเงี้ยแต่ว่าเอ่อในเวลานั้นเราอยู่คนเดียวไง เออเราก็ต้องแบบเออ
เหงาเหงาไป
นิดนึงนิดนึงอืมครับ
เหงาเหงาไป ก็ถ้าเหงาก็ฟังเพลงได้
ฟังเพลงได้เหงาก็กว่าเหงาก็เดิมอีก
เออเศร้ากว่าเดิม
อาฝากเพลงหน่อยฟังได้ยังไงบ้างคะ
เออ
ครับก็ฝากเธอยังอยู่ในเพลงที่ฉันฟังด้วยนะครับผมฟังได้แล้วทุก streaming platform นะครับก็ ลงไปหมดแล้วแล้วก็ เอ็ม วี ก็ search ได้ทาง YouTube ช่อง เจษ First Time ครับผมหรือว่า search ชื่อเพลงก็ได้ครับก็ยังไงก็ฝากไปฟังเพลงแล้วก็ดู เอ็ม วี เยอะๆครับเพลงนี้ตั้งใจมากๆแล้วก็คิดว่าถ้าใครได้ฟังก็น่าจะ relate ตัวเองกับเพลงได้ไม่ยากครับผมยังไงก็ฝากด้วยครับ
ลองสักท่อนได้ไหมลอง
สักท่อนไหม
เอา เขาอยากฟังสัก
สักท่อนไหมคนจะได้แบบโปรโมท
ยังเช้าบ่ายแล้วบ่ายแล้ว
ได้ โห
ยากนะ
ฮะ เธอยังอยู่ในเพลงหลายเพลงที่ฉันฟัง และในทุกครั้งที่เพลงนั้นดังขึ้นมามันก็นึกถึงเธอแม้จะไม่ได้เจอกันแล้วไม่ได้คุยกันแล้วไม่รู้เธออยู่ไหน ไม่ได้รักเธอไม่ได้คิดถึงเธอแค่ฉันยังไม่ลืมเธอหมดใจ
เลิศ
เพี้ยนไหม
ไม่เพีย
ได้อยู่
ได้อยู่แปลว่า
ได้
ร้องไห้แล้วนะแต่แรกเออ
ขอบคุณครับ
Welcome to Star Society.